ก็สวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมในส่วนของเอ่อพบกิจกรรมของขวัญวันวิวาห์นะครับของ Wedding Day Violet นะครับเผื่อใครสนใจใครเป็นสาวกของ Violet ก็อย่าลืมนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยได้ ฟรีส่วนลด สอง ครั้งสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็แอบไปสุ่มส่วนลดมาแล้ว ผมได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อ่าเผื่อใครจะมาดูในส่วนของกติกาก็จะมันมีบอกอยู่นะครับว่าเรทเท่าไหร่นะครับครั้งสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็สองครั้งสุดท้ายก็อย่าลืมใช้ส่วนลดนะครับ มันจะได้ถูกหน่อยนะครับ อ่า ใครได้ลบเจ็ดสิบก็จะดีหน่อย ส่วนของผมมีอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คูปองนะ เก็บไว้ซื้อ Enzo กับกิจกรรมอื่นนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ในส่วนของคุ้มยิ่งกว่าเลือกรับ สาม สกินนะครับ ก็มีในส่วนของตาลเชิญสกิน สิบสองราศี สี่สิบเก้า คูปอง แล้วก็มีในส่วนของ สาม สกิน เก้าสิบเก้า คูปอง เผื่อใครสนนะ ส่วนตัวผมเชียร์เลย อ่า ผม ผมเชียร์เลยว่านี่ เผื่อใครขาดนะครับ อ่า เผื่อใครขาดพวก เออ มันมีในส่วนของเอาบนสุดก่อน เซเฟล่า ยอน โตโร่ ตีมี่ แม็กซ์ แอสติด เอนโซ เซเนียล เวเลส แล้วก็ฟลอเรนติโน บาดัม หรือบาดุม ที่ผมชอบเรียกนะ แล้วก็ อีพี คิกซี่นะครับ ก็ตั้งแต่ สิบหก ก็ตั้งแต่วันนี้แหละ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะ เผื่อใครอยากจะเก็บสกินไว้นะครับ อ่า เพื่อให้มันครบๆ เผื่อใครขาดเนาะ ก็
With the power.
คร่าวๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไป ก็จะมีในส่วนของอันเนี้ยขึ้นมานะครับ ก็นี่นี่จำ เออ เหลือเวลาอีกหกวันนะ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็เป็นในส่วนของแพ็คกล่องสกิน Wave X Ultimate นะครับ อ่า เผื่อใครอยากจะเสี่ยงดวงก็จัดนะ ส่วนกล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็ยังอยู่นะ อืม แพ็กเกจเลื่อนขั้น War High หรือ Van Helsing ที่เราชอบเรียกกันนะ ก็มาแล้วนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะ Evolution เจ้าตัวของ War High นะครับ อืม เป็นสกินระดับ Evo เนาะ ส่วนสกิน เอ่อ ตาลเจินสกินนี้มันก็ยังอยู่นะ ก็ใครสนใจก็มาจับจ่ายใช้สอยได้นะ ส่วนตัวผมมีอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ มาดูในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนก็จะใช้ชิ้นส่วนอันนั้นแหละที่ผมพูดนะครับ อ่า ก็วงแหวนสุริยะจันทราก็ เผื่อใครอยากจะสุ่มนะ วงแหวนเวทก็จัดได้ ส่วนตัวเชียร์นะ แต่ผมรู้สึกว่าผม ผมมีหมดแล้ว ก็เลยไม่ต้องมานั่งเก็บพวกกรอบโปรไฟล์พวกนี้ ผมรู้สึกว่าเสียเยอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เสียนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้กันนะ ส่วนสกินต่อไปรีวิวเนี่ยเป็นในส่วนของ Enzo นะครับ เหมือนจะมีเพื่อนๆในกลุ่มเขาบ่นบ่นกันอยู่ในส่วนของสกิน Enzo นะว่า เอฟเฟกต์มันบงมาก ใช่มันบง
私には
一人で戦い抜ける力がいる。
มาถึง skin นี้นะ มาถึง skin คุราปิก้านะผมขอบ่นนิดนึง skin เนี้ยเราเคยรีวิวไปในช่องแล้ว ซึ่งถามว่าความสวยงาม ผมให้มันอยู่แค่ห้านะ ยังไม่ขึ้นหกเลย ใช่ แต่ในอนาคตก็คาดหวังว่าเขาจะปรับเอฟเฟกต์ให้มันดีขึ้นนะ ก็ขอบ่นหน่อยนิดนึงแล้วกัน อ่า ส่วน skin อื่นๆของ Enzo ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก พวก Moonlight พวกไอ skin สีส้มเนี่ย
Spread your wings
skin สีส้มมาดี
and fly to the blazing cloud.
ใช่ แต่ผม ไม่มีอะดิเออ
死は全く怖くない。
ใช่ ส่วน
一番恐れるのは、
skin ใหม่ก็
この怒りが
ค่อนข้างเท่นะ
やがて風化してしまわないかということだ。
หมุนเป็นใบพัดเลยป่ะเห็นเขาบอก หมุน หมุนไอ้นั่นน่ะ หมุนโซ่เป็นใบพัดเลย โอ้โห โคตรเท่ เป็นสายฟ้านะครับ White Tiger มั้งชื่อ skin ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ถ้ามาก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง ก็จะแอบไปฝึกบ้างเจ้าตัวละครนี้นะครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์ กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปนะครับ อย่าลืมขึ้นขึ้นรูป skin ด้วยนะ คนตัดนะ โอเคไหม อย่าขี้เกียจ <laughs> ก็แล้วเจอกันจ้าเน่บัตรเน่อย่าลืมกดแล้วล่ะ กด sub ให้นะ bye